เออกำลังสิไปนี่แหละกำลังสิไป ไปสิโทรหาดอก
สบายดีพี่น้องสบายดีสู่ผู้สุคนสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีเด้อตื่นมากับ
เออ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  อืม เออเออเออกำลังสิไปนี่
มานั่งสั่งปลาให้เฒ่าพ่อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นหมานก็ได้ปลาหมานก็หมานปลาแนวเดียวปลาปาก
เออ
จักโตนี่
เจ็ดโต
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดตัวนี้นั่นหลายกว่าหมู่ตัวนี้นะ2 โล 3เพิ่นสิไปเลาะขายบัดนี้ได้แล้วก็สิไปเลาะขาย ป๊าดมื้อนี้เฒ่าพ่อคือหมานได้7โต ไปแต่เก่านำบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้าอันแหกมองเพิ่นบัดนี้เพราะว่าสงสัยเมื่อคืนนี้อีพ่อตื่นมาเที่ยงคืนบ่จักจั่งใดปลา เมื่อคืนนี้เฒ่าพ่อตื่นมา เที่ยงคืน เที่ยงคืนแล้วก็ว่า4 โมงว่าซั่น4 โมงแนวใด อันเที่ยงคืนเขาจุดพลุอยู่ต้มต้ม ว่าสิ4 โมงแนวใด มันก็สิเที่ยงแล้วก็สิไปขายปลาบัดนี้ จักเพิ่นสิเลาะไปฮอดไส ได้แล้วก็ไปขาย เพิ่นได้ปลาอันนี้มันบ่ค่อยจะมีผู้กินปานใดพี่น้อง ถ้าเป็นแบบปลาเพี้ยปลาอันนั้นอันนี้น่ะได้อยู่แต่ปลาอันนี้น่ะแล้ว บ่ปานใดดอก ฮ้วย <laughs> ชนดากเด้อเฮ้ย <laughs> เขาเจ้าเตรียมงาน พี่น้องเตรียมงานแก่โต๊ะแก่ตั่งมา หมอลำเรื่องงานบ่าวแก้ว โอ้ย เบิ่งสวนผักเฒ่าแม่ก่อนบ่ได้เข้ามาแต่โดนละ โอ้ยผักกาดก็ใหญ่แล้วเดะนี่ ผักกาดก็ใหญ่แล้ว ผักหอมแล้วก็หว่านบ่ได้หลายพี่น้องหว่านพอได้กินผักหอมผักชี แหน่ผู้เพิ่นน่ะมาเสียจนแปนหมดมาเสียกลางคืนอีกเดะเฒ่าแม่ก็ได้ บ่มีเวลาเพิ่นว่า ต้องเฮ็ดกลางคืน จั่งซั้นแล้วบ่ได้ อู้ยหมักถั่ว ถั่วปี ผักหอมเปย์ก็จน ออกหนามบ่ได้เก็บกิน ว้าวหมักถั่วแม่ใหญ่บูดเป็นแหละ
ทั่ว
อ๋อตัวหมากบักใหญ่หนึ่ง
สบายดีมัดหมกทั่ว ว่าสิเฮ็ดมัดสบาทหมกตำข้าวเดียวก็มุ่นหมกทั่วพันใหม่มัด
ถั่วแม่ลิงสั่งออนไลน์พี่น้อง สั่งออนไลน์หมากแน่นๆเก็บสดๆเด้อเนี่ยความกรอบเด้อ
กินก็อ่อนๆไหน กรอบ
บีบมาแตกปอกๆปอกๆ
ตำก็แหลกไว้
อย่านั่งลูกมันเปื้อนหั่นน่ะ ป๊าดแม่ใหญ่เจ้าเฮ็ด
เช้า
มัดซะ20 บาทเจ้าก็เฮ็ดใหญ่แท้
<laughs> มันจึงได้ขายไว้
ฮะ
แม่มันคือหน่อยแท้
เจ้าเฮ็ดใหญ่แท้มัดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
น้อยนี่ น้อย
มัดบักใหญ่กำก็บ่หุ้มมัด20 บาท ปลูกเองพี่น้อง ใส่แต่ขี้อันพุ่นขี้เป็ด คันแม่นหว่านหลายๆเนาะแม่เนาะ
ปลูกในเฮือน อยู่กับร้านปลูกหมกทั่ว
อันนี้ขนาดแม่ใหญ่ปลูกกลางคืนเลยนี่
ฮดก็ฮดกลางคืนคนขี้หมูกับคนขี้เป็ดกับคนกลางคืน
กลางเว้นผัดยากหลาน
กลางเว้นเอาแต่ร้านนี่ แล้วก็ได้ซ้ำนี่ก็เอาครัวได้ ใครก็ปูกว่าเอาแต่ร้านซื่อๆ
แม่น ป้าไปเก็บอีกบะลิงถือทาง
มักน้อยได้ น้อยก็เอาซ้ำหนึ่งมาปนกันฮะ
น้อยบ่
เอาอยู่บ่
เฮ็ดหยังบัดนี่ เหยียบหลังให้กัน เหยียบหลังให้กันเหยียบหลังให้พ่อใหญ่ บ่ เหยียบหลังให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เมื่อย พ่อใหญ่ไม่ได้หาปลาเมื่อย
ตามันเก็บไว้ที่ก่อน
แม่ใหญ่เป่งน้ำให้เป็ด ว้าวสวนทำแม่เพิ่นเฮ็ด มาเบิ่งสวนทำแม่พี่น้อง ป๊าดโถ ไผก็สอนมาเห็นมักถั่วงามเป็นพุ่มอยู่ มักถั่วนี่มักถั่วแม่ลิงสั่งออนไลน์พี่น้องมันจะเป็นถั่วพันธุ์ถั่วพุ่ม กับผักหอม หัวโคมยังอยู่พี่ เป็นดอกขยาอยู่ เพิ่นปลูกใส่คันนองหอดบ่อ้อมซ้ำ ป๊าดโถ
มางมปลูกมาขึ้นเชียงต่ำต่ำเขาจุดบังไฟพูด
โอ้เขาแลเหรียญทรงอันปีหมอกปีใหม่เพิ่นว่างมปลูกผักกะลาบอันกะหล่ำ
เชียงปุ้งปุ้ง
งมปลูกผักกะหล่ำเฉย เสียแต่มันบ่ยาวแต่ว่ามันกรอบมันแซ่บแม่ซ้ำนี่เก็บบ่
เก็บละน้อยแล้วก็จะเก็บนะ
เก็บไปขายพี่น้อง ส้มไข่ก็เท่าแม่บ่ปลูกได้นี่ได้เงิน พอได้เงินใส่เสย เป็นตลอด พอดีทิศละเทื่อเนาะแม่เก็บนี่ พอดีวันทิศเลย กรอบกรอบ
มาปลูกที่ได้งมปลูกกลางคืนเฮ้ย
งามอะไร นี่มันยังน้อยได้นี่
ในบ่อนงมปลูกในน้องกลางคืนแห่งกะที่
เออนั่นแหละเอาถ่วงนะฮะแล้วมันที่ มันกำลังเป็นหมากน้อย มันบ่ออกสามออกสี่เนาะออกแต่สอง หมากถั่วนี่ มันบ่แตกสามแตกสี่ แตกแต่สองหมาก หมากพริก หมากพริก หมากถั่ว ผักหอม ผักกะหล่ำ ตอนแรกก็ว่าสิพากันไปปลูกอยู่นาพู้นแหละพี่น้อง บัดนี้นั้นค่านั่นค่านี่ก็เลยบ่ได้ออก
ปลูกชุ่มช่ำหากลานปลูกอยู่เฮือน
บัดนี้เฒ่าแม่ก็เลยปลูกอยู่เรือนซะ พอได้เก็บกิน หัวโคมก็ยังปาอยู่ ยังใส่ปบอันบั้งผู้
เอาในหัวคน
ผักกะหล่ำ กะหลอกกะหล่ำ ผักหอม โอ้ย ไก่กับพ่อไก่ผู้หิว <laughs> นี่เฮาว่ามันถี่นะนี่ อาหารกะถี่ ผักกะหล่ำคุณแม่มันจะเป็นหัวบ่แนวนี้ ถี่คัก ได้จักมัดมานับเบิ่งบัดนี้ ลองเบิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดมัดใหญ่อหลีหลอ
เอาหมากใหญ่ซับหมากน้อยนั่นแหละ ซับกัน
แล้วแล้ว มัดแล้วแล้วบัดนี้ พร้อมไปขาย จักแม่ลิงสิไปเลาะขายอยู่ไสบัดนี้ <laughs> เลาะกลางบ้านเด้อ บักถั่วเก็บใหม่กรอบแซ่บ แถมซื้อพันธุ์มันก็แพงแพงพี่น้อง 100 ในน่ะ 100 บาท ส่ำในละบาท ส่ำซื้อในละบาทเลย เพราะว่ามันเป็นหมากถั่วบ่ซักค้าง
ตำนี่ช่องฉบับมุ่นปุ้ย
เพราะว่าเป็น
กินกับกรอบกรอบ
หมากถั่วบ่ได้ซักค้าง หมากถั่วพุ่ม บ่ต้องยากหาขอกหาค้างให้มันยาก บางเทื่อเขาไปผสมพันธุ์ออกมาสิยาวๆกว่านี้เนาะ มันก็สิงาม ไป แม่ลิงก็สิเกียมไปซอยงานเพิ่นอีก แม่ลิงก็เที่ยวไปเที่ยวมา เพราะมันอยู่ใกล้เนาะ หยอดไปแล้วก็หยอดมา บัดนี้ก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ลิงแหน่เด้อ สวัสดีปีใหม่ สบายดีปีใหม่สู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดี